อ่ะ แม่ ใช้ได้สามวันนะ
แค่นี้มันไปพอใช้ได้ไงอีลำยอง
ทำไมใช้เงินเปลืองจังเลย อ่ะ
เออ เดี๋ยวแม่เอายาดองให้นะ
รู้ใจฉันจริง ๆ เลยนะ
ลำยอง นี่ลำยองกินน้ำขิงอยู่เหรอครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
งั้นผมขอกินหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ดีมั้งคะคุณกวง อย่าเลยค่ะคุณกวง
อันนี้มันเหล้าเนี่ย
เหรอ แม่หยิบมาให้ฉันผิดเหรอเนี่ยอะ
จ้า ใช่จ้า
ผมก็นึกว่าลำยองกินซะอีก งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ค่ะ คุณกวง
มึงสตอเบอแหลได้ใจจริง ๆ นะอีลำยอง
มันก็แหงอยู่แล้วเหรอแม่ ยังไงอ่ะ คุณกวงก็ไม่มีทางจับฉันได้หรอก